สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็กลับมาพบกับพี่น้องอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็สิมาอัปเดตอาการของงัวที่เป็นลัมปีสกินให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า นี่จ้าพี่น้องแผลอยู่ขามื้อนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะจ้า ล่าสุดที่เฮาเบิ่งไปวันที่สิบแปด มื้อนี้สะเก็ดสีดำๆหลุดออกจ้า แผลก็ยังมีความเปื่อยอยู่เนาะจ้า แต่ว่าก็ทายาให้ซุมื้อเนาะจ้าพี่น้อง แต่สังเกตว่าสิเป็นแผลแดงๆอยู่เนาะจ้าพี่น้องบ่ได้เป็นแผลเน่าแผลตายอิหยังสามารถรักษาต่อไปได้จ้า เดี๋ยวเราก็สิมาทายาตัวยาเก่าละจ้าพี่น้อง ยาผงแล้วก็ยาเหลืองเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อจ้า ว่ามื้อที่เท่าใดแล้วแผลจั่งสิแห้งแล้วแผลสิเปลี่ยนไปจั่งใดเนาะจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้างัวน้อยที่เป็นเป็นลัมปีสกินเนาะจ้าพี่น้อง ตุ่มนี่หายเกือบหมดแล้วจ้านี่ ตุ่มแตกแล้วเป็นสะเก็ดแผลสีดำๆเนาะจ้าพี่น้อง ตาย้านนิดนึงเด้อจ้า แต่ว่าพอตุ่มหายแล้วแตกแล้วนี่ก็กลับมาเป็นคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องนี่ ตะกี้ตุ่มเต็มโตคือกันล่ะจ้านี่ ขึ้นพรึบเดียว บัดพอรักษาฉีดยามันแล้วตุ่มแตกแล้วก็กลับมาเรียบเนียนคือเก่าแล้วจ้าพี่น้อง แล้วแต่โตเนาะจ้า แล้วแต่ภูมิคุ้มคุ้มกันของงัวว่าตัวใดนี่สิรักษาตัวเองหลังจากฉีดยาหลังจากรักษาดีปานใดเนาะจ้าพี่น้อง ก็ค่อยๆเบิ่งเพิ่นไปจ้า ค่อยๆสังเกตซุมื้อว่ามีอาการหยังเพิ่มเติมขึ้นบ่เนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องคนใดที่งัวแบบว่าเป็นลัมปีสกินในระยะแรกๆนี่ฟ้าวรักษาเลยเด้อจ้า หายามาฉีดหรือว่าเอิ้นหมอสัตว์ปศุสัตว์มาเบิ่งให้เด้อจ้า มาฉีดยาให้จ้า มันก็สิหายเร็ว เรื่องของการติดโรคและการหายไวหรือหายช้านี่ ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของเขานำจ้า นั่นจ้า อีกตุ่มหนึ่งอยู่ขานั่นก็เซาคือกันจ้า เป็นตกสะเก็ดแล้ว สำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะจ้าพี่น้อง ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ก็เป็นการรักษาหลังจากฉีดยาของงัวที่เป็นลัมปีสกินจ้า งัวแม่ลูกตัวนั้นล่ะจ้า ยี่สิบเจ็ดมื้อแล้วเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้าว่าอาการเป็นจั่งใดแน่แล้วจ้า นี่ก็คือตัวแม่เนาะจ้า ตัวแม่ที่เป็นลัมปีสกินจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งไกลๆเลยจ้า นี่จ้าขาเพิ่นหม้องที่มันเป็นตุ่มเป็นลัมปีสกินนะจ้าพี่น้อง ก็แตกแล้วจ้าตุ่มแตกแล้ว เพิ่นเป็นบ่หลายจ้าเป็นสองสามตุ่มข้างนี่ตุ่มหนึ่งแล้วข้างพู้นประมาณสามตุ่มจ้าพี่น้อง ก็สิเห็นได้ว่ากินหญ้ากินหยังได้ปกติเนาะจ้าแล้วก็บ่มีตุ่มเพิ่มขึ้นจ้างัวภายในคอกนี่ก็บ่มีตัวใดเป็นอีกจ้า มีเป็นแค่สองตัวนี้เนาะจ้าเพราะว่าควายน้อยร้อยล้านนี่ก็ได้รักษาปฏิบัติตามที่เพิ่นแนะนำแล้วจ้าก็คือฉีดพ่นแมลงเนาะจ้ากำจัดแมลงภายในคอกทำความสะอาดภายในคอกเนาะจ้าข้างๆคอกแล้วก็คอกพี่น้องเพิ่นที่อยู่ข้างๆเคียงหรือว่าภายในหมู่บ้านภายในตำบลนี่เพิ่นก็เฮ็ดคือกันจ้าเพิ่นก็บ่มีคอกใดบ่เป็นเลยจ้าลัมปีสกินเป็นทุกคอกจ้าพี่น้องมันเป็นโรคระบาดร้ายแรงเนาะจ้าระบาดไวพร้อมมันก็เลยไปทุกคอก ก็มีบางคอกเนาะจ้าพี่น้องที่เพิ่นต้องสูญเสียงัวควายของเพิ่นไปเนาะจ้า ก็เสียใจนำเด้อจ้าพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับ ภูมิต้านทานของงัวเฮานำจ้าพี่น้องในช่วงนั้นที่โรคมันระบาดเนาะจ้าว่างัวเฮามีภูมิต้านทานหลายบ่ส่วนมากมันสิเกิดนำงัวน้อยเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบว่า จากไปเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่นบ่มีภูมิคุ้มกันหลายในการต่อสู้กับโรคเนาะจ้าพี่น้องนี่ล่ะหมูงัวน้อยๆจั่งซี้ ก็เอาใจช่วยเด้อจ้าพี่น้องสู้ๆเด้อจ้าให้ผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันเนาะจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็สิมาแชร์ดูๆเนาะจ้าเกี่ยวกับลัมปีสกินให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นวิทยาทานเนาะจ้าเป็นประสบการณ์นำกันเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็สิพาวิกฤตนี้ไปนำกันล่ะจ้าเอาล่ะจ้าพี่น้องมาเบิ่งตัวลูกของงัวที่เป็นลัมปีสกินเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากพี่น้องได้เบิ่งไปแล้วว่า ตัวงัวตัวลูกนี่มื้อแรกที่เพิ่นเป็นนี่ ตุ่มขึ้นพรึบเลยจ้ะเป็นแตกต่างกันกับแม่เนาะจ้ะก็คือตุ่มขึ้นเต็มโตจ้ะพี่น้องของแม่นี่สิเป็นแบบขึ้นจุดสองจุดแล้วก็หยุดเนาะจ้ะแต่ตัวลูกนี่ตุ่มขึ้นเต็มโตเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ามื้อนี้ตุ่มหายไปแล้วจ้า ไปเบิ่งไกลๆได้เลยจ้ะพี่น้องอืม ตะกี้นี่นำขา นำหลังนำก้น มีหมดจ้ะพี่น้องตุ่มนี่นำหัวนี่อยู่หัวยังโนๆอยู่เลยจ้ะพี่น้องนี่ ยุบอยู่จ้ะ แต่ว่าสิยุบช้ากว่าหม้องอื่นแหน่นั่นหัวโนๆเพิ่นเป็นตุ่มลัมปีสกินเนาะจ้ะพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็ใช้ยาม่วงเนาะจ้ะ มาทาให้บ่ว่าสิเป็นเยนเชียนไวโอเลตของคนเนาะจ้ะแล้วก็ไวโอเลตของงัวเนาะจ้ะพี่น้อง มีทั้งสองแบบเลยเลือกซื้อกันได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นเด้อจ้ะแต่ว่า บอกไว้เป็นนั่นว่าควายน้อยร้อยล้านนี่ใช้อิหยังเนาะจ้าบางคนพี่น้องเพิ่นก็ว่าใช้ปูนขาวใช้เหล้าขาวใช้ใบมุ้งกระต่ายจั่งซี้เนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องก็เลือกวิธีได้เลยจ้าว่าสิใช้วิธีใดเนาะจ้าหรือว่าพี่น้องมีคำถามอยากรู้ว่ามีวิธีอื่นนอกเหนือนอกเหนือจากที่ควายน้อยร้อยล้านเว้าไปบ่ก็สอบถามมาในคอมเมนต์เลยจ้าหรือว่าควายน้อยร้อยล้านก็สิเฮ็ดคลิปแยกให้เนาะจ้าพี่น้อง เป็นแบบว่ารวบรวมคอมเมนต์ที่พี่น้องในกลุ่มงัวกลุ่มควายนี่เพิ่นใช้ได้ผลเนาะจ้ามาให้พี่น้องได้อ่านได้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเด้อจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ตัวควายน้อยนี่ตุ่มก็ยุบแล้วจ้านั่นยังมีตุ่มสองตุ่มที่ยังยุบบ่ค่อยปานใดเนาะจ้าพี่น้องนั่นเพิ่นก็กินนมได้ปกติจ้ากินหญ้าได้ปกติก็สิมีแต่เรื่องของแผลที่ขาล่ะจ้าพี่น้อง ขาที่เพิ่นบวมตะกี้ที่ควายน้อยร้อยล้านได้โชว์ให้เบิ่งเนาะจ้า ขาบวมก็คือขายุบแล้วจ้าพี่น้องยุบได้เท่ากันแล้ว แต่ว่าขาหม้อง ที่เป็นตุ่มเนาะจ้าทางล่างนั่น ขาเพิ่นพอตุ่มแตกแล้วขาเปื่อยจ้า เป็นแบบว่าตุ่มน่ะมันมันหลุดออกแล้วเพิ่นไปเหยียบน้ำตุ่มก็เลยเปื่อยจ้าพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นี่ หลังจากทายานี่ก็เริ่มแห้งแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็ได้ทายาวันพัดเนาะจ้าหรือว่ายาเนกซันเนาะจ้าพี่น้องแต่กี้มันชื่อว่าเนกซันบัดนี้เพิ่นผลิตออกมาเป็นรูปแบบใหม่ชื่อว่าวันพัดเนาะจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า ตุ่มก็แตกก็เซาเป็นสีดำๆจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง พี่น้องก็ทายาให้เพิ่นสม่ำเสมอเนาะจ้าแล้วก็ระวังไว้อย่าให้ถึกน้ำถึกหยังเดี๋ยวสิเปื่อยจ้าคือตัวนี้ล่ะ พอแตกพอแห้งแล้วเพิ่นเพิ่นไปหาเหยียบน้ำช้าเด้จ้าพี่น้องพอเซาไข้เซาเซาเป็นโรคแล้วนี่ช้าพู้นน่ะหมู่เพิ่นน่ะ พากันไปหาลองทุ่งนาตั่วน้ำเต็มอยู่ฝนตกแหมจ้าพี่น้อง ตุ่มลัมปีสกินอยู่ตีนนั่นก็เลยเปื่อยจ้าพอเปื่อยแล้วเราก็ทายาให้เนาะจ้าตามปกติยาฝุ่นนี่ล่ะจ้าเพื่อให้หายเนาะจ้าพี่น้องตอนนี้ก็แห้งหลายแล้วจ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยพายุเข้าจ้าฝนตกอีกแล้วซุมื้อเลยจ้าในคอกนี่บ่จื้นดอกจ้าแต่ว่าเพิ่นสิไปหาเล่นทางนอกนี่แหล้วหมู่มึนๆนี่ สามตัวอยู่นำกันจ้านี่เด็กน้อยงัวน้อย พากันออกไปหาเล่นก็เลยว่า ช่วงนี้ขังไว้ก่อนจ้า เอาไว้ในคอกก่อน เพื่อให้ขาเพิ่นแห้งเนาะจ้าเพื่อให้แผลอยู่ขาเพิ่นแห้ง นี่แหละจ้าพี่น้อง อัปเดตเนาะจ้าวันที่ยี่สิบเจ็ด หลังจากการรักษาและฉีดยาของงัวที่เป็นลัมปีสกินเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องผู้ใดที่มีงัวควายที่เป็นลัมปีสกินนี่ก็เอาใจสู้เด้อจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องอีกกำลังใจหนึ่งเนาะจ้าในการสู้กับโรคนี้เนาะจ้าพี่น้อง บางตัวนี่ก็หายได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง มีกำลังใจเข้าไว้จ้า รักษาไปเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้อง สังเกตอาการงัวตัวอื่นๆนำเด้อจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็เป็นกำลังใจให้จ้า พี่น้องคนใดมีคำถามหยังหรือว่าอยากอยากสิแนะนำอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ทางล่างได้เลยจ้าพี่น้อง ควายน้อยร้อยล้านก็สิไปตอบทุกคอมเมนต์จ้า พี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับควายน้อยร้อยล้านในการทำคลิปต่างๆให้ออกมาให้กับพี่น้องได้เบิ่งอีกเด้อจ้าพี่น้อง ยามใดที่เห็นพี่น้องนี่มาเบิ่งยอดวิวขึ้นหรือว่ามีการแชร์ออกไปให้พี่น้องคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือกันได้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องหรือว่าพี่น้องอื่นๆที่สนใจเรื่องอื่นๆเนาะจ้าพี่น้องได้เบิ่งกันแล้วก็มีพี่น้องมาติดตามเพิ่มขึ้นนี่ควายน้อยร้อยล้านก็มีกำลังใจหลายหลายจ้าพี่น้องในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า สันมื้อใดนี่บ่มีผู้ใดมาเบิ่งบ่มีคอมเมนต์บ่มีแชร์หยังเลยนี่ควายน้อยร้อยล้านเสียใจหลายจ้าพี่น้อง <laughs> ย่อท้ออยู่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับกำลังใจดีๆที่พี่น้องหลายๆคนเพิ่นได้ให้มาเนาะจ้าในทางคอมเมนต์การแชร์แล้วก็การติดตามเนาะจ้าพี่น้องควายน้อยร้อยล้านก็ปลื้มใจหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ควายน้อยร้อยล้านก็ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า